อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เอ๊ะ สวยไหมคะ ลายมิกกี้เมาส์ shoulder strap นะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Channel โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วที่แม่นุชไปในเมืองมานั่นเองค่ะ ที่แม่นุชบอกว่าพอมาถึงบ้านแล้วแม่นุชจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าวันที่ฝนตกแล้วแม่นุชไปช้อปปิ้งในเมืองแม่นุชได้อะไรมาบ้างวันนี้แม่นุชก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะที่ไปร้านคอมพานีมานะคะ แล้วก็ไปร้านอื่นๆมาว่าได้อะไรบ้างมาดูกันค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะแม่นุชก็พร้อมแล้วเนาะที่จะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าที่ไปเดินในเมืองไปช้อปปิ้งเดินคนเดียวได้อะไรมาบ้างเนาะนี่ได้มาจากร้าน Companies นะคะ ที่แม่นุชถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นุชรีวิวให้ดูหลังจากที่ รีวิวของจากร้าน เอส แอนด์ เอ็ม แบรนด์โปรดของแม่นุชนั่นเองที่ชอบไปร้านนี้เพราะว่าแม่นุชว่า เขามี product ที่เอ่อ good quality เนาะแม่นุชว่าคุณภาพเขาดีแล้วราคาย่อมเยาเนาะแล้วแม่นุชว่าตอนนี้นะคะ เหมือนว่าเสื้อผ้าอะไรที่เราไม่ได้ใช้น่ะเราก็เอาไปหย่อนได้ที่ ตู้นะคะที่ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม เนาะแล้วเขาก็จะเอามาเอ่อ รีไซเคิลค่ะเหมือนเสื้อตัวนี้นะคะนี่เป็นแกนเซอร์นะจะเรียกว่าแกนเซอร์แหละเนาะนี่ จริงๆแล้วไซส์ S นะคะแต่ว่าเป็นเสื้อ oversize นี่ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะน่าจะอุ่นดีสำหรับใส่หน้าหนาวแหละแม่นุชว่าเนาะเป็นลาย ลายมิกกี้เมาส์แบบเนี้ยค่ะก็โอเคแหละแม่นุชว่าสี่สิบบวกแต่ถ้าเรารู้จักที่จะเอามาเอานู่นเอานี่มาใส่เหมือนแบบ mix and match อะไรเงี้ยให้มันเข้ากับเราแม่นุชว่ามันก็โอเคเราก็ยังใส่เสื้อลายการ์ตูนได้อยู่นะไซส์ S oversize ตัวนี้นะคะราคาเต็มค่ะแต่ว่าราคาไม่แพงเลยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โครนเนาะช่วงนี้ Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ สามจุดแปด บาทนะคะต่อหนึ่งโครนเนาะเสื้อตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โครนก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ สวยไหมคะลายมิกกี้เมาส์สองสาวของแม่นุชน่าจะชอบแหละมิกกี้มินนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปร้าน เอส แอนด์ เอ็ม เนี่ยแม่นุชได้มาสองอย่างนะคะเป็นเสื้ออันนี้แล้วก็ เป็นกางเกงยืดค่ะนี่ เป็นกางเกงยืดเอวสูงแบบนี้ค่ะนี่ ก็เหมือนเดิมค่ะ ช่วงนี้ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม ไม่รู้ว่าคือดีมาก เขาใช้เอ่อ material นะคะ recycle นะคะ แล้วเขาก็จะบอกมาว่าเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ recycle polyester ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเขาก็จะบอกมา คือ คือมันดีมากนะไม่รู้ว่าเราสามารถเอาเสื้อผ้านะคะ ที่เราไม่ใช้ไปหย่อนที่ตู้ที่ เอส แอนด์ เอ็ม ได้เลย ก็ที่ยุโรปนะคะ หรือว่า หรือว่าเฉพาะนอร์เวย์แม่นุชก็ไม่รู้เหมือนกัน พอเราจะทิ้งของอะไรเนี่ย เราต้องเสียค่าทิ้งด้วยนะคะ นี่มาดูกางเกงแม่นุชค่ะ น่าจะเก็บพุงเก็บทรงได้ เพราะว่าก็ตามวัยแหละเนาะ พอ สี่สิบ บวกต้องใส่กางเกงเอวสูงนะคะ มันจะได้เก็บทรงเราได้เนาะ มาดูกันค่ะกางเกงตัวนี้นะคะ นี่เป็นกางเกงยืดแบบนี้นะคะ นี่ผ้ายืดเนาะ แล้วก็มีแบบเนี้ย สายรัดตรงเนี้ยเนาะ สำหรับรัดรองเท้าอะไรไม่รู้ก็เรียกไม่ถูก เขาเรียกว่ากางเกงอะไรนะคะ นี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โครนเหมือนกันค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม ไม่รู้ได้มา เอ่อ สองอย่าง แล้วร้านพวกนี้นะคะ เวลาเราเข้าไปซื้อของบ่อยๆเนี่ย ถ้าเราเป็น member นะคะ ของที่ราคาเต็มเนาะ สองอย่างนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองอย่างแม่นุชก็หมดไป ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็น member เนี่ย เราก็ต้องจ่ายราคาเต็มคือ สามร้อยเก้าสิบแปด โครน แต่ว่านะคะแม่นุชเป็น member แม่นุชก็ใช้สิทธิ์เราจะมีแอปอะค่ะ แอปพลิเคชัน เอ่อ ของร้าน เอส แอนด์ เอ็ม นะคะแม่นุชก็เลยใช้คูปองที่มีอยู่นะคะ มีส่วนลด สามสิบ โครนค่ะ จาก สามร้อยเก้าสิบแปด โครนเนาะ ก็แม่นุชได้มาในราคา สามร้อยหกสิบแปด โครนนะคะ คูณ สามจุดแปด เนาะ ก็ได้มาที่ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ คือดีมาก ถ้าเราเป็น member เราก็จะคอยเข้าไปดูเวลาที่เราเข้าไปซื้อของ เปิดมาดูในแอปพลิเคชันของร้าน เอส แอนด์ เอ็ม อะนะคะ เขาก็จะมีมาว่า เออ รอบนี้นะ คุณมีคูปอง สามสิบ โครนสำหรับซื้อเป็นพวกสินค้าพวก beauty หรือว่าเป็นเสื้อผ้าเป็นสินค้าหน้าหนาวอะไรแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าคือดีค่ะ ถ้าเราซื้อสินค้าร้านไหนบ่อยๆ แล้วเราเป็น member เราสามารถได้ส่วนลดอะไรประมาณเนี้ย ก็เอามาไว้ใช้ เอ่อ ซื้อของในรอบต่อๆไปเนาะ นี่นะคะ ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม แม่นุชได้มา สองอย่างเสื้อมิกกี้แล้วก็กางเกงยืดนะคะ มาต่อกันที่ร้าน Company นะคะ ทีนี้ก็ร้านนี้นะคะแม่นุชก็เล็งไว้นานแล้วแหละ มีเข้าเมืองที่เข้าเมืองไปรอบที่แล้วก็คือ แวะไปดูแล้วอยากได้ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยวันนั้นไปเดินเตร็ดเตะก็เลยแวะเข้าไปดูก็คือเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ shoulder strap นะคะ เป็นสายสะพายกระเป๋าแบบนี้ค่ะนะคะ ของเอ่อแบรนด์ Mark Berg เนาะถ้าอ่านแบบภาษาอังกฤษแต่ถ้าอ่านแบบนอร์เวย์ก็จะอ่านว่า Mark Berg ใช่ไหมเนาะแม่นุชขึ้นเอ่อขึ้นให้ดูในคลิปที่แล้วค่ะเนี่ยก็จะเป็นเอ่อสายสะพายแบบนี้ค่ะ เรามีกระเป๋ามีอะไรเราก็เอาไปเกี่ยวกับกระเป๋าหรืออะไรที่เรามีอยู่ได้เขาตรงนี้เขาจะเป็นหนังค่ะแล้วก็เป็นแบบเนี้ยประมาณนี้แม่นุชว่าน่ารักดีแล้วก็ ราคาไม่แพง ราคานะคะสายสะพายเส้นนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โครนเนาะของ เอ่อของแบรนด์ Mark Berg เนาะหรือว่า Mark Berg เนาะอ่านถูกไหมไม่รู้เดี๋ยวแม่นุชขึ้นชื่อไว้ให้ละกันแม่นุชบางทีจะมีความสับสนระหว่าง การอ่านภาษานอร์เวย์กับการอ่านภาษาอังกฤษอันคือยามเฮาเว้าภาษาภาษาไทยกับภาษาอีสานจังซั่นล่ะจ้ะมันจะสับสนกันประมาณนึงประมาณจังซั่นเลยเนาะ นะคะเอ่อ shoulder strap นะคะหรือว่าสายสะพายกระเป๋าเส้นเนี้ย ตรงนี้เป็นหนังเนาะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โครนนะคะคูณ สามจุดแปด ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะวันนี้เป็นวันแรกในรอบแบบนานมากที่ซื้อของราคาเต็มนะคะนี่สายมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะนี่ แม่นุชก็จะมีมีกระเป๋ามีอะไรอยู่แม่นุชว่าใช้สายตัวนี้มันก็เก๋ๆดีเอาไปเกี่ยวกับแบบ ก็จะมีกระเป๋าที่แบบ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใหญ่หน่อย ก็เอาไปเกี่ยวได้อะไรประมาณนี้ค่ะน่ารักดีนะคะสายก็สามารถเอ่อ adjust หรือว่าปรับความยาวได้นะคะตรงนี้ก็ เป็นหนังวัวนะคะแบรนด์เอ่อแบรนด์ Mark Berg Mark Berg เนี่ยหรือว่า Mark Berg ในภาษานอร์เวย์เนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์หนังของเขาจะเป็นหนังวัวนะคะซึ่งไม่รู้ว่าคุณภาพและการตัดเย็บแล้วก็ราคาก็ไม่รู้ว่าราคานี้ถือว่าย่อมเยากระเป๋าแม่นุชเล็งกับอ่าแม่นุชเล็งกระเป๋าใบสีแดงไว้นะคะประมาณนี้ค่ะแม่นุชมารีวิวให้เพื่อนๆดูก็ได้สายสะพายกระเป๋ามาหนึ่งเส้นเนาะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ของแบรนด์ Mark Berg นะคะจากร้าน Company เนาะแล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมแบรนด์โปรดของแม่นุชราคาย่อมเยาที่ร้าน เอส แอนด์ เอ็ม นะคะแม่นุชก็ได้นี่เสื้อแกนเซอร์สำหรับใส่หน้าหนาวของ Mickey Mouse นะคะนี่ไซส์ S แต่ว่าเป็น oversize เนาะแล้วก็กางเกงยืดแบบนี้นะคะได้มาทั้งหมดสามอย่างค่ะแม่นุชก็ไปเดินแบบ เหมือนไปเดินได้เหมือนไปเดินเล่นนั่นแหละสามีเอาไปส่งในเมืองอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้ ช่วงใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะคะ หรือว่าภาษานอร์เวย์เรียกว่าเทศกาลยูนเนาะเขาก็จะมีแบบมีแคมเปญตามห้างนู่นนี่นั่นมาให้เราได้แบบ ตื่นเต้นอะไรเงี้ย แต่แม่นุชว่าถ้าจะซื้อของ ถ้าจะซื้อของยุโรปให้ได้ของที่แบบลดราคาแล้วก็ถูกจริงๆเนี่ยต้องเป็นช่วงหลังปีใหม่นะคะ ของคือแบบช้อปปิ้งเนี่ยจะมันมากหลังปีใหม่ไปแล้ว แต่ว่าช่วงเนี้ย ถึงลดก็จะเป็นแคมเปญที่เหมือนให้เราแบบ เหมือนให้เราซื้อ เหมือนให้เราเหมือนแบบคนต้องซื้ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยลดก็ลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ถ้ารอหลังปีใหม่นี่คือแบบ ฮึมเพราะว่ายังไงช่วงนี้นะคะ คนที่นี่คนที่นอร์เวย์เนี่ยจะ crazy มากๆ เวลาซื้อของขวัญเอ่อคริสต์มาสเหมือนว่า รอมาทั้งปีอะไรประมาณนี้ค่ะ เด็กๆเอยอะไรเอยร้านของเล่นเอยคือ เวลาปีใหม่เนี่ยคนที่นี่ก็จะจ่ายภาษีรายได้นะคะ ภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยแค่ครึ่งเดียวนะคะ เหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะให้เอาเงินส่วนนั้นนะคะ ไปเออเป็นเดือนที่แบบไปซื้อของขวัญเดือนธันวาอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะลดภาษีให้ครึ่งนึง เดือนธันวาก็ได้ไปซื้อของขวัญของใช้ของฝากญาติๆที่นี่ก็ถือว่าเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยมันสำคัญเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะแม่นุชมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันที่ไปช้อปปิ้งก็เอามารีวิวแล้วก็เมาส์เมาส์กับเพื่อนๆนะคะ ว่าแม่นุช นอกค่ะ <laughs> สิว่านอกค่ะ มาเมาส์เมาส์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ มารีวิวว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้าง แล้วก็พูดนู่นนี่นั่นไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นุชก็ประมาณนี้ค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะอย่าลืม support ช่องแม่นุชเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้แม่นุชด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้แม่นุชนะคะ ได้เดินต่อไปค่ะนะสำหรับคอนเทนต์ต่อๆไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ มารีวิวของให้ดูแล้วก็ไปแล้วจ้า bye ค่ะ bye